แก่นคูน
สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ผมก็มาเที่ยวงานกาชาดที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ใกล้ๆบ้านผมครับ ตอนนี้อยู่ที่หน้าทางเข้าครับ นี่จะมีป้ายใหญ่ๆสีชมพูตรงนี้ครับ เขียนไว้นะครับ อ่างานมหกรรมโปงลางนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ
ยองบางปะทะเสย
บรรยากาศตอนนี้ก็ผู้คนเริ่มมากันนะครับ ช่วงเย็นๆนี่นะครับ ก็ขายของอยู่หน้างานเข้าก็มีเยอะอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซื้อบัตรกันนะครับ บัตรจะอยู่ตรงนี้ คนก็เริ่มทยอยกันมานะครับ ในช่วงเย็น โอเคครับ ของด้านในก็น่าจะมีเยอะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปดูนะครับ ขออนุญาตซื้อบัตรก่อนครับ
ท่านที่จะเข้าชมงานโปรดสวมหน้าสิงขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมโปงลางแพรวาและงานกาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปี
บ๊ายบาย อ่าเราก็มีบัตรฟรีสองใบนะครับนี่ ก็ของแม่นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่ามีผม กับแม่แล้วก็พ่อนะครับ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
แล้วก็เหลืออีกหนึ่งใบก็จะไปซื้อเอานะครับ
ณบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ภายในงาน
มีบัตรฟรีสองครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ซื้อบัตรเลยนะครับ
ชมการออกร้านของเหล่ากาชาดซื้อสินค้าราคาถูกสินค้าจากโรงงาน
ตอนนี้กำลังจะเข้างานครับ
สินค้าโอท็อปเช็คอินเซลฟี่กับซุ้มอุโมงค์ไฟสวยงามตระการตา
โอเค ไปเดินตามมาครับ
จัดมหรสพให้ชมกันทุกวัน สิบ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ซื้อบัตรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในครับ
ยี่สิบกุมภาพันธ์ลำไย
ของก็น่าจะมีเยอะเลยนะครับอาหารเสื้อผ้าแล้วก็ของเล่นครับ
ทองคำ
เดินตามมาเลยครับ